ขณะนั้น ภิกษุหลายรูป นั่งสนทนาธรรมีกถากันอยู่ที่นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงประทับยืนอยู่ที่ซุ้มประตูข้างนอก คอยให้ภิกษุเหล่านั้น สนทนากันจบเสียก่อน ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่า ภิกษุเหล่านั้นสนทนากันจบแล้ว จึงทรงกระแอมขึ้น แล้วทรงเคาะประตู ภิกษุเหล่านั้นได้เปิดประตูรับพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปที่อาสมของพราหมณ์ชื่อรัมมกะ ประทับนั่งเหนืออาสนะที่ได้จัดไว้แล้ว ครั้นแล้วได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ พวกเธอนั่งชุมนุมสนทนาเรื่องอะไรกัน และเรื่องอะไรที่พวกเธอสนทนากันค้างไว้ ภิกษุเหล่านั้นทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมีกถาปรารภถึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นแล พวกข้าพระองค์พูดกันค้างอยู่ ก็พอดีพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาถึง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ดีจริง ภิกษุทั้งหลาย การที่พวกเธอนั่งชุมนุมสนทนาธรรมีกถากัน เป็นการสมควรแก่พวกเธอ ผู้เป็นกุลบุตรออกจากเรือนมาบวชเป็นบรรพชิตด้วยศรัทธากัน พวกเธอ เมื่อนั่งชุมนุมกันควรทำกิจสองอย่างคือ สนทนาธรรมะกัน หรือไม่ก็นั่งนิ่งตามแบบพระอริยะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การแสวงหามีสองอย่างคือ หนึ่ง อนริยปริเยสนา การแสวงหาที่ไม่ประเสริฐ สอง อริยปริเยสนา การแสวงหาที่ประเสริฐ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การแสวงหาที่ไม่ประเสริฐเป็นไฉนคือ คนบางคนในโลกนี้ ตนเองเป็นผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ตนเองเป็นผู้มีความแก่เป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ตนเองเป็นผู้มีความเจ็บเป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเจ็บเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ตนเองเป็นผู้มีความตายเป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ตนเองเป็นผู้มีความเศร้าโศกเป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเศร้าโศกเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ตนเองเป็นผู้มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ก็อะไรเล่าเรียกว่า สิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา บุตรภรรยา ทาสหญิง ทาสชาย แพะ แกะ ไก่ สุกร ช้าง โค ม้า ลา ทอง เงิน เรียกว่า สิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาเหล่านั้นเป็นอุปธิ ผู้ที่ติดพันลุ่มหลงเกี่ยวข้องในสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาเหล่านั้นชื่อว่า ตนเองเป็นผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ก็อะไรเล่าเรียกว่า สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา บุตรภรรยา ทาสหญิง ทาสชาย แพะ แกะ ไก่ สุกร ช้าง โค ม้า ลา ทอง เงิน เรียกว่า สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาเหล่านั้นเป็นอุปธิ ผู้ที่ติดพันลุ่มหลงเกี่ยวข้องในสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาเหล่านั้นชื่อว่า ตนเองเป็นผู้มีความแก่เป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ก็อะไรเล่าเรียกว่า สิ่งที่มีความเจ็บเป็นธรรมดา บุตรภรรยา ทาสหญิง ทาสชาย แพะ แกะ ไก่ สุกร ช้าง โค ม้า ลา ทอง เงิน เรียกว่า สิ่งที่มีความเจ็บเป็นธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่มีความเจ็บเป็นธรรมดาเหล่านั้นเป็นอุปธิ ผู้ที่ติดพันลุ่มหลงเกี่ยวข้องในสิ่งที่มีความเจ็บเป็นธรรมดาเหล่านั้นชื่อว่า ตนเองเป็นผู้มีความเจ็บเป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเจ็บเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ก็อะไรเล่าเรียกว่า สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา บุตรภรรยาทาสหญิงทาสชายแพะแกะไก่สุกรช้างโค ม้าลาทองเงิน เรียกว่า สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาเหล่านั้นเป็นอุปธิ ผู้ที่ติดพันลุ่มหลงเกี่ยวข้องในสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาเหล่านั้นชื่อว่า ตนเองเป็นผู้มีความตายเป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ก็อะไรเล่าเรียกว่า สิ่งที่มีความเศร้าโศกเป็นธรรมดา บุตรภรรยาทาสหญิงทาสชายแพะแกะ ไก่สุกรช้างโค ม้าลาทองเงิน เรียกว่า สิ่งที่มีความเศร้าโศกเป็นธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งที่มีความเศร้าโศกเป็นธรรมดาเหล่านั้นเป็นอุปธิ ผู้ที่ติดพันลุ่มหลงเกี่ยวข้อง ในสิ่งที่มีความเศร้าโศกเป็นธรรมดาเหล่านั้นชื่อว่า ตนเองเป็นผู้มีความเศร้าโศกเป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเศร้าโศกเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ก็อะไรเล่าเรียกว่า สิ่งที่มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา บุตรภรรยาทาสหญิงทาสชายแพะแกะไก่สุกรช้างโค ม้าลาทองเงิน เรียกว่า สิ่งที่มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาเหล่านั้นเป็นอุปธิ ผู้ที่ติดพันลุ่มหลงเกี่ยวข้อง ในสิ่งที่มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาเหล่านั้นชื่อว่า ตนเองเป็นผู้มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่คือการแสวงหาที่ไม่ประเสริฐ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การแสวงหาที่ประเสริฐเป็นไฉนคือ คนบางคนในโลกนี้ ตนเองเป็นผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา ทราบชัดถึงโทษ ในสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา จึงแสวงหานิพพาน ซึ่งเป็นธรรมะที่ไม่เกิด ไม่มีธรรมะอื่นยิ่งกว่า เกษมจากโยคะ ตนเองเป็นผู้มีความแก่เป็นธรรมดา ทราบชัดถึงโทษในสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา จึงแสวงหานิพพานซึ่งเป็นธรรมะที่ไม่แก่ ไม่มีธรรมะอื่นยิ่งกว่า เกษมจากโยคะ ตนเองเป็นผู้มีความเจ็บเป็นธรรมดา ทราบชัดถึงโทษในสิ่งที่มีความเจ็บเป็นธรรมดา จึงแสวงหานิพพานซึ่งเป็นธรรมะที่ไม่เจ็บ ไม่มีธรรมะอื่นยิ่งกว่าเกษมจากโยคะ ตนเองเป็นผู้มีความตายเป็นธรรมดา ทราบชัดถึงโทษในสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา จึงแสวงหานิพพานซึ่งเป็นธรรมะที่ไม่ตาย ไม่มีธรรมะอื่นยิ่งกว่าเกษมจากโยคะ ตนเองเป็นผู้มีความเศร้าโศกเป็นธรรมดา ทราบชัดถึงโทษในสิ่งที่มีความเศร้าโศกเป็นธรรมดา จึงแสวงหานิพพานซึ่งเป็นธรรมะที่ไม่เศร้าโศกไม่มีธรรมะอื่นยิ่งกว่าเกษมจากโยคะ ตนเองเป็นผู้มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ทราบชัดถึงโทษในสิ่งที่มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา จึงแสวงหานิพพานซึ่งเป็นธรรมะที่ไม่เศร้าหมอง ไม่มีธรรมะอื่นยิ่งกว่าเกษมจากโยคะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่คือการแสวงหาที่ประเสริฐ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้เราก่อนแต่ตรัสรู้ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ทีเดียว ตนเองเป็นผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ตนเองเป็นผู้มีความแก่เป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ตนเองเป็นผู้มีความเจ็บเป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเจ็บเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ตนเองเป็นผู้มีความตายเป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ตนเองเป็นผู้มีความเศร้าโศกเป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเศร้าโศกเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ ตนเองเป็นผู้มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาอยู่นั่นแหละ เราจึงคิดดังนี้ว่า เราเป็นผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา ไฉนจึงยังแสวงหาสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่เล่า ตนเองเป็นผู้มีความแก่เป็นธรรมดา ไฉนจึงยังแสวงหาสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอยู่เล่า ตนเองเป็นผู้มีความเจ็บเป็นธรรมดา ไฉนจึงยังแสวงหาสิ่งที่มีความเจ็บเป็นธรรมดาอยู่เล่า ตนเองเป็นผู้มีความตายเป็นธรรมดา ไฉนจึงยังแสวงหาสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอยู่เล่า ตนเองเป็นผู้มีความเศร้าโศกเป็นธรรมดา ไฉนจึงยังแสวงหาสิ่งที่มีความเศร้าโศกเป็นธรรมดาอยู่เล่า ตนเองเป็นผู้มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ไฉนจึงยังแสวงหาสิ่งที่มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาอยู่เล่า อย่ากระนั้นเลย เราผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา ก็ควรทราบชัดถึงโทษในสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา แล้วแสวงหานิพพานซึ่งเป็นธรรมที่ไม่เกิด ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เกษมจากโยคะเถิด เราผู้มีความแก่เป็นธรรมดา ก็ควรทราบชัดถึงโทษในสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา แล้วแสวงหานิพพานซึ่งเป็นธรรมที่ไม่แก่ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเกษมจากโยคะเถิด เราผู้มีความเจ็บเป็นธรรมดา ก็ควรทราบชัดถึงโทษในสิ่งที่มีความเจ็บเป็นธรรมดา แล้วแสวงหานิพพานซึ่งเป็นธรรมที่ไม่เจ็บ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเกษมจากโยคะเถิด เราผู้มีความตายเป็นธรรมดา ก็ควรทราบชัดถึงโทษในสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา แล้วแสวงหานิพพานซึ่งเป็นธรรมที่ไม่ตายไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเกษมจากโยคะเถิด เราผู้มีความเศร้าโศกเป็นธรรมดา ก็ควรทราบชัดถึงโทษในสิ่งที่มีความเศร้าโศกเป็นธรรมดา แล้วแสวงหานิพพานซึ่งเป็นธรรมที่ไม่เศร้าโศก ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเกษมจากโยคะเถิด เราผู้มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ก็ควรทราบชัดถึงโทษในสิ่งที่มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา แล้วแสวงหานิพพานซึ่งเป็นธรรมที่ไม่เศร้าหมอง ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเกษมจากโยคะเถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมัยต่อมา เมื่อเรายังเป็นหนุ่มแข็งแรง มีผมดำสนิทยังหนุ่มแน่นอยู่ในปฐมวัย เมื่อพระชนกชนนีไม่ปรารถนาจะให้บวช ทรงกันแสงน้ำพระเนตรนองพระพักอยู่ ก็ได้ปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้าย้อมฝาด ออกจากนิเวศไปบวชเป็นบรรพชิตแล้ว